สวัสดีค่ะ Free Money ช่องนี้มีแต่ของฟรี ของฟรีในวันนี้มาแจกโค้ดอั่งเปาของ Tapcoin นะคะ ใครยังไม่มี Tapcoin ลิงก์การสมัครลงไว้ให้ที่ใต้คลิปนะ Tapcoin เล่นได้เฉพาะ Android เท่านั้น ใครใช้ iOS อยู่ไม่สามารถเล่นได้ ส่วนการถอนเงินของ Tapcoin ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 200 บาท เติมถอนเข้า True Money Wallet ก็ได้ เติมเงินเข้ามือถือก็ได้ ROV ก็ได้ Free Fire ก็ได้นะ เอาที่เราสะดวกมากที่สุด แต่หลักๆก็น่าจะถอนเข้า True Money Wallet อ่ะเดี๋ยวกดถอนให้ดู คนที่ถอนครั้งแรกนะ อย่าลืมใส่เบอร์ True Money Wallet นะคะ ใส่ให้มันดี ใส่ให้มันครบ ใส่ให้มันถูกต้อง เพราะว่าถ้าเราใส่เบอร์ผิด เราอาจจะแก้ไขเบอร์ไม่ได้ก็ได้ อันนี้คือยอดที่ถอนเมื่อกี้ หลังจากนี้เราก็รอเงินเข้า ส่วนยอดเงินในการถอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถอนจากแอปปกติ หรือการถอนจากโค้ดอั่งเปาก็รอไม่นานค่ะ อันนี้ได้จริงนะ ใครที่ชอบแอปที่ได้เงินฟรี ได้เงินง่าย เล่นเกมรับเงินฟรี ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป Tapcoin เล่นได้เฉพาะ Android นะคะ ใครใช้ iOS อยู่เล่นไม่ได้ ส่วนการหาคะแนนเพิ่มเติมของ Tapcoin ก็นี่ตรงนี้ ก็จะเป็นการดาวน์โหลดแอปเกมต่างๆ มาเล่น หรือการดาวน์โหลดแอปอื่นที่ไม่ใช่แอปเกมก็มีนะคะ ก็ลองดูละกัน แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบดาวน์โหลดความจำเครื่องน้อยใช่ไหมเน็ตไม่แรงขี้เกียจดาวน์โหลด เราก็มาเล่นตรงมินิเกมตรงนี้ก็ได้ เนี่ย ในมินิเกมอ่ะมันก็มีเกมต่างๆ ให้เราเล่น อันนี้เล่นได้โดยที่ไม่ต้องดาวน์โหลดนะ ก็ลองเล่นดูได้ ส่วนกิจกรรมก็จะเป็นเกี่ยวกับการล็อกอินเนี่ยนะคะ เราสามารถล็อกอินทุกวันเพื่อที่จะรับคะแนนฟรี แล้วก็ภารกิจรายวัน การดูวิดีโอ การเล่นมินิเกมจะอยู่ตรงนี้ ส่วนใครที่เป็นสายแนะนำนะคะ คนที่เป็นสายแนะนำ ตอนนี้เขามีโบนัส VIP ด้วย ซึ่งโบนัส VIP ก็จะเป็นโบนัสเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อนนะคะ ใครที่สามารถแนะนำเพื่อนตามที่เขากำหนดได้ แล้วก็สามารถได้รับเงินตามนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกเขาว่า มันแอปเนี่ยมันมีมานานแล้ว มันก็หาเพื่อนยากนิดนึง แต่ว่าถ้าใครที่เป็นสายแนะนำจ๋าๆสายแนะนำจัดๆก็ลองดูได้ เพราะว่าถือว่าค่าคอมเขาก็ดีในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่ไม่ใช่สายแนะนำถามว่าแล้วสามารถกดถอนเงินออกจากแอปนี้ได้ไหม ก็ได้ ถ้าเราไม่ใช่สายแนะนำก็ได้ เพียงแต่ว่า จะบอกยังไง เราอาจจะต้องขยันเล่นเกมมากกว่าคนที่เป็นสายแนะนำนิดนึง เพราะว่าGodaily ไม่ใช่ขออภัย Tapcoin อ่ะ การถอนยอดถอนมันไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับการแนะนำเพื่อนอะเราสามารถเล่นเองถอนเองได้โดยที่ไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะคะ อันนี้คือสำหรับ Tapcoin นะ ส่วนโค้ดอั่งเปา ยาวนิดนึง เดี๋ยวจะแปะไว้ให้ด้านข้างละกัน เพราะว่าถ้าบอกไปเดี๋ยวหลายคนน่าจะลืมนะคะ ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ด้านข้างนะ ก็ใส่ตามนี้ได้เลย พอใส่เสร็จแล้วก็กดที่แลกรับ หลังจากนั้นก็ไปกดถอนเงิน กดยืนยัน การรับเงินก็จะได้รับเงินภายใน1ถึง24 ชั่วโมง แต่ว่าหลักๆก็รอไม่นาน อย่างมากก็ 5 นาที 10 นาทีก็ได้รับเงินแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการได้รับเงินจากการถอนปกติ หรือการได้รับเงินจากการใส่โค้ดอั่งเปา นี่สถานะคือกำลังตรวจสอบ โค้ดอั่งเปาได้ทุกคนนะคะ แต่มันอยู่ที่ว่าจะได้อะไรแค่นั้น ถ้าคุณมาทันใน 100 คนแรก คุณก็ได้รับ wallet ฟรีไป แต่ถ้ามาเกิน 100 คน คุณก็ได้คะแนน ซึ่งคะแนนเราก็สามารถสะสมแล้วก็ถอนเงินเข้า True Money Wallet ได้เหมือนกัน ใครที่ชอบกิจกรรมแบบนี้ก็กดติดตามไว้นะคะ ส่วนวิธีการหาเงินออนไลน์อย่างอื่นนะโปรไฟล์ช่องมีนะ ก็ลองเลือกดูละกัน เราชอบแบบไหนเราก็สมัครแบบนั้น เราก็ทำแบบนั้นนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับการมาแจกโค้ดอั่งเปาของ Tapcoin ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องไว้นิดนึงนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะขอบคุณค่ะ